สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ โอมจาก Bearboard Board Game Shop ครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับรายการใหม่ที่ชื่อว่าหมีขั้วโลกออกทะเลนะฮะก็จะเป็นรายการที่เกี่ยวกับเรื่อง ต่างๆที่เกี่ยวกับ ธีมของบอร์ดเกมหรือว่าเรื่องเล่าหรือว่าประวัติศาสตร์หรือว่า อะไรก็ตามแต่นะฮะที่จะเอามาเล่าให้กันฟังนะครับเกี่ยวกับบอร์ดเกมนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเกมนี้ครับ Dune ครับ Imperium นะฮะ Dune Imperium นะครับเป็นบอร์ดเกมที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตนะครับซึ่งโด่งดังมากๆเลยแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นต้นแบบของ Star Wars นะครับ เป็นนิยายที่ดังมากแต่หนังออกมาครั้งแรกเนี่ยก็ไม่ดังเท่าไหร่นะครับแต่ว่าครั้งใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยจัดว่าดีมากๆเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นแฟนหนังสือเขาด้วยนะครับก็อ่านบ้างครับแต่ว่ายังไม่จบนะได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งมั้งนะ <laughs> หนาทีเดียวแต่ก็สนุกดีฮะสนุกดีคือเรื่องของเรื่องเนี่ย Dune Imperium เนี่ยก็ดัดแปลงมาจากหนังแล้วก็หนังสือที่โด่งดังอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับแล้วก็ จะมีสิ่งต่างๆที่อยู่ในบอร์ดซึ่งบางคนก็ไม่ได้อ่านมาไม่ได้เคยดูหนังอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ทราบว่ามันเกี่ยวกับอะไรบ้างผมก็เลยเอ๊ะอยากจะเล่าให้ฟังว่าถ้าใครที่ได้ทราบประวัติได้ทราบพื้นที่ได้ทราบชื่อนี้คืออะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้อินธีมมากขึ้นผมคิดว่าอย่างนั้นนะว่าในส่วนตัวผมเองเนี่ยมันมันดีมาก <laughs> มันดีมากเอ่อชอบที่จะมีคนที่จะเอามาเทียบกันระหว่างเอ่อ The Lost Ruins of Arnak นะครับแล้วก็ Dune Imperium นะครับซึ่งผมคิดว่ามันแค่ใช้ mechanic หรือว่ากลไกการเล่นเนี่ยใกล้เคียงกันเฉยๆก็คือมี deck building มี worker placement มาผสมแต่อารมณ์ feeling เนี่ยบอกเลยว่าแตกต่างแตกต่างแบบ ไม่อ่ะมันไม่ใช่มันไม่เหมือนเลยเอามาเทียบกันดีกว่าอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ว่าไหนดีไม่ดีนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมว่าแต่ละเกมมันมี character ของของมันเองอะก็ เอาว่ามันเล่นสนุกคนละแบบแบบนั้นดีกว่านะฮะ Dune ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ อนาคตอันไกลโพ้นนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็จะถูกปกครองโดยจักรพรรดินะครับที่มีนามว่าพาดิชานะครับแล้วก็เป็นเป็นจักรวรรดินะครับเป็นชนชั้นศักดินามีแต่ยุคมีอะไรอย่างนั้นนะครับเหมือนตอนที่เราอยู่ยุคกลางเลยนะประมาณนั้นแต่ก็นั่นอนาคตเนาะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยต้องเล่าให้ฟังว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆหรือว่า เอ ไอ หรือว่า robot หรืออะไรเนี่ยไม่มีเลยเพราะว่ามันมีสงครามเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ทำให้ เอ ไอ บอทหรือว่าต่างๆนานาเทคโนโลยีนี่ถูกแบนไปเลยนะก็จะเหลือสิ่งที่คล้ายกับเทคโนโลยีมากที่สุดตอนนี้ก็คือจะเป็นเรียกว่า Mentats นะครับจะเป็น คล้ายๆกับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นเครื่องจักรกึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็จะเป็นคนที่คำนวณเก่งนะครับ ในบอร์ดเกม Dune Imperium เนี่ยก็จะใส่ Mentat มาด้วยนะครับเราจะเห็นได้จากที่เป็น Free Worker ตัวหนึ่งนะครับ ที่เอามาทำทำแทน agent ของเรานะครับ คนที่ปกครองเนี่ยก็จะเป็นจักรพรรดินะครับพาติชา เราจะเห็นได้ในบอร์ดนะครับ มันจะมี faction ใช่ไหมฮะทั้งหมดสี่ faction ด้วยกันนะครับ ไล่จากบนลงล่างเลยก็จะมี Emperor นะครับ แล้วก็ช่องที่ สอง เป็น Spacing Guild นะครับ แล้วก็ช่องที่ สาม เป็น Bene Gesserit นะครับ แล้วก็ช่องที่ สี่ ช่องสุดท้ายจะเป็น The Fremen นะครับ ซึ่งแต่ละ fraction เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคร่าวๆก็แล้วกัน เพื่อที่เราจะได้เอาเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนี่ยไปเล่นรู้สึกว่าอินมากขึ้นนะครับจักรพรรดิปฏิชาเป็นคนที่ปกครองนะครับอาณาจักรที่เป็นเขาเรียกว่า known universe ก็คือเป็นจักรวาลชื่อว่า known นะครับ ก็จะเป็นจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลนะฮะตอนนั้นเนี่ยค่าของเงินเนี่ยใช้คำว่า solari อ่าเป็น solari นะครับ ในการที่จะเดินทางในจักรวาลต่างๆนะครับ ก็จะมี กิลที่เรียกว่า Spacing Guild เนี่ยเป็นตัวที่จะช่วยในการเดินทาง เป็นคนที่ผูกขาด การเดินทางหรือว่าเทคโนโลยีในการเดินทางในการที่จะข้ามจักรวาลอะไรประมาณนี้นะครับ อยู่อย่างเดียวเลยนะ ถ้าคือพูดง่ายๆว่าถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะใช้บริการข้ามดาว สมมติว่าผมจะย้ายจากดาวหนึ่งไปดาวหนึ่งเนี่ย คุณต้องมีcontact กับ Spacing Guild นะ ไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถที่จะสร้างยานเองครอบครองยานตรงนั้นนะจะถูกแบนทันทีนะฮะ ถือว่าคุณ เป็นปฏิปักษ์แล้วก็นะครับในจักรวาล Known Universe เนี่ยจะมีศาสนาที่มีนักบวชอ่าเป็นผู้หญิงนะครับ ชื่อว่า Bene Gesserit นะครับ Bene Gesserit เนี่ยก็จะมีความสามารถที่จะหยั่งรู้นะครับ สามารถที่จะพูดให้คนอื่นเชื่อได้ สามารถที่จะทำสิ่งต่างๆทำให้โน้มน้าวจิตใจคนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นศาสนาที่ครอบงำอยู่เบื้องหลังแล้วก็วางแผนต่างๆ นานานะครับ ในการที่จะวางแผนเขาเรียกว่าวางแผนไทม์ไลน์ของจักรวาลนี้นะฮะบางทีก็ใช้ The Voice ก็คือจะเป็นการพูดทำให้ผู้อื่นเนี่ยทำตามได้นะครับ แล้วก็จะมีการจับเอานักบวชซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยครับไปเป็นภรรยาหรือว่าเป็นสนมของดยุคบ้าง ไปเป็นสนมของเอ่อคนนั้นคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเป็นต้นนะฮะก็อย่างเช่นจะมีการ์ดใบหนึ่งที่เป็น Lady Jessica เดี๋ยวผมหาก่อนนะอ่า Lady Jessica เนี่ยครับใบนี้ก็ Lady Jessica เนี่ยเป็นคุณแม่ของ Paul Atreides นะครับก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้นะฮะแล้วก็มีตัว Character Card เป็น Paul Atreides ด้วยนะครับนี่ฮะ Character Card Paul Atreides นะอ่าก็คือว่าอย่างหนึ่งฮะที่เราสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมตา Paul Atreides เนี่ยนะฮะทำไมเขาถึงแบบมีความสามารถในการ precise หรือว่าการเอ่อเห็นอนาคต คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาอะ Paul Atreides เนี่ยเป็น ลูกของ Lady Jessica นะครับกับดยุคเลโทนะครับซึ่งก็จะมีความสามารถในการที่เห็นอนาคตครับในเป็น character ของเขาแล้วนะครับอยู่ในหนังสือหรือนิยายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณนั้นนะฮะก็ทำให้เวลาเราเล่น character พอออเทเดสเนี่ยครับเราจะสามารถที่จะ ดูการ์ดใบบนสุดนะครับของ deck ของเราได้ตอนไหนก็ได้นะครับแต่ว่าจั่วไม่ได้นะ แล้วก็ พูดถึงดยุคเลโทอาเทรเดสนะครับก็จะเป็นคนที่มีความหล่อเหลาปราดเปรื่องแล้วก็เป็นคนที่ popular มากเลยนะครับในจักรวาลนี้คือเป็นคนที่เอ่อเรียกว่าเป็น gentleman อะไรประมาณนั้นนะคือตรงนี้ก็เลยกล่าวว่าความสามารถที่เป็น passive ของดยุคเนี่ยคือ Landsraad Popularity นะฮะก็คือว่าเป็นที่ชื่นชอบของคนใน Landsraad มากเลยนะครับทำให้เวลาทำอะไรเนี่ยก็จะใช้เงินน้อยลงหนึ่ง Solari อ่าประมาณนั้นก็คือเขาเป็นที่ชื่นชอบอยู่แล้วไงก็เลยทำให้เวลาเขาทำอะไรมันก็ง่ายไม่ต้องใช้เงินนะครับ พูดถึง Landsraad ซะหน่อย Landsraad เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น counselor เป็นสภาที่ปรึกษาของ จักรพรรดินะครับก็คือพระจักรพรรดิพาทิชานั่นเองนะครับก็ Landsraad เนี่ยก็จะเป็นที่รวมของ House ต่างๆที่เป็น House ใหญ่ๆนะครับมาร่วมเป็น counselor เป็นที่ปรึกษาในสภาเนี่ยก็จะมีแบบ House Atreides House Licious นะครับ House อ่า Harkonnen อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับก็จะมาเป็นแบบเหมือนสมาชิกแล้วก็ประชุมประชุมอะไรกันนะช่วยกษัตริย์ตัดสินใจนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การประชุมการอะไรต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเงินเป็นหลักนะครับก็จะสังเกตได้นะครับว่าเวลาที่เราไปเราไปลง action นะครับในตัวพื้นที่ตัว area ของ Landsraad ที่เป็นตัวสีเขียวนะครับที่เป็นห้าเหลี่ยมสีเขียวเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าจะต้องใช้เงินเป็นหลักนะครับเพราะว่าสภาเขาพูดกันด้วยเงินนะเนาะหมายถึงใน Known Universe นะครับผมอ่าก็ประมาณนั้นที่เราพูดกันต่อมาก็คือ Bene Gesserit Bene Gesserit เนี่ย ที่คุณ Lady Jessica เนี่ยเป็นแม่ของ Paul Atreides ด้วยนะครับก็เป็นนักบวชในนิกายนั้นแล้วก็ถูกส่งมาให้อยู่กับดยุคเลโทนะครับเพื่อที่จะคอยครอบงำหรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วนะคือ Lady Jessica เนี่ยเป็นคนที่จะต้องออกลูกเป็นผู้หญิงนะครับให้กับดยุคเลโทนะครับเพื่อที่จะไปแต่งงานกับ House Harkonnen นะครับแต่ว่าด้วยความรักด้วยความเเห็นว่าเขาเป็นคนดีนะครับก็ดยุคเนี่ยอยากได้ลูกผู้ชายมากเลยแล้วไม่เคยมีลูกเลยนะแล้วเมียเขาก็ไม่ได้ให้ลูกกับเขาด้วยคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Lady Jessica เนี่ยไม่ใช่เป็นภรรยาใหญ่ของ ดยุคเลโชนะครับจะเป็นเอ่อเขาเป็นแค่เพียงสนมอ่าประมาณนั้นก็ให้ลูกมันหนึ่งคนเป็นผู้ชายนะครับทำไมเอ่อแล้วเบเนเจสริตเนี่ยสามารถบอกได้ด้วยเหรอว่าจะให้ลูกเป็นผู้หญิงผู้ชายได้ฮะคือเขา ได้การรับการเรียนรู้ตอนที่ตั้งแต่เด็กนะครับ มาเพื่อที่ว่ากำหนดยีนอของทารกในครรภ์ได้เพื่อการวางแผนทางการเมือง เออ เอาสิ ก็จะเห็นได้ว่ามันอาจจะมีช่องหนึ่งนะครับของในบอร์ดครับที่เราไปลงแล้วมันจะให้ชื่อว่า selective breeding ตรงนี้นะครับ ก็คือมาจากในนิยายนี้แหละที่ว่าการคัดเลือกคัดพันธุ์ของตัวเองได้ว่าจะให้ลูกออกมาเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยนะครับ ในนักบวชของ faction ที่เป็นเรียกว่า Bene Gesserit นะฮะ ในการ์ดเนี่ยก็จะมีด้วยอ่าการ์ดตัวนี้ จึงชื่อว่า Gene Manipulation นะครับ ก็คือเป็นการกำหนดหรือว่าการแบบว่าจะให้ยีนเป็นผู้หญิงผู้ชายข้อไหนต่อข้อไหน เทพมาก เทพมากจริง ยอมใจฮะ ถ้าขนาดนี้ก็เอาเถอะนะ เอ้ย พอดีเห็นการ์ดใบนี้ครับ อันนี้เรียกว่าชื่อว่า Thufir Hawat นะครับ ก็จะเป็น Mentat นะครับ ที่ให้ความช่วยเหลือกับ House Atreides อยู่นะครับ เป็นผู้ช่วยของ House Atreides ก็จะเป็น เอ ไอ ที่คอยช่วยคำนวณว่าผลนู่นนั่นนี่จะเกิดยังไง หรือว่าคอยวางแผนต่างๆนะครับ ก็เราก็จะใส่ Mentat เป็นหลักนะครับ แล้วก็ House Atreides กับ House Harkonnen เนี่ยไม่ถูกกันเลย ไม่ถูกแบบไม่เจอไม่มองหน้ากันเลยว่างั้นดีกว่านะครับ ก็เลยทาง House Harkonnen เนี่ยก็เลยออกอุบายอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งไม่ spoil เนาะในการที่จะให้จักรพรรดิพาดิชาเนี่ยส่ง House Atreides นะครับมาอยู่ที่ดาวอารัคทิสหรือว่าดูนทีนี้เนี่ยทรัพยากรนะครับที่สำคัญมากเลยนะครับในโลกของ No Universe หรือว่าดูนเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ สองสาม อย่างแหละ อย่างแรกก็คือเงินที่เรียกว่า Solari เนาะที่เราพูดถึงกันไปแล้วนะครับ อย่างที่ สอง ก็ Spice ครับ Spice Melange นะครับก็จะเป็นอ่าอย่าแปลว่าเครื่องเทศเลยนะขอร้องเถอะ Spice เนี่ยเป็นทรัพยากรที่หาได้เฉพาะที่ดาวอารัคทิสหรือว่าดูนเท่านั้นเองนะฮะซึ่งมันมีค่ามากขนาดไหนก็คือว่าใช้ทำอะไรได้บ้างครับ ใช้เป็นสารที่จะทำให้ยานพาหนะหรือว่าทำให้ Spacing Guild เนี่ยสามารถขับเคลื่อนยานไปในอวกาศได้ สามารถที่จะ float space ได้ก็คือใช้การวาร์ปได้เนี่ยต้องใช้ spice นะ แล้วก็ spice ทำอะไรเนี่ยฮะก็เป็นสารเสพติดด้วยสารเสพติดที่คนก็จะติดกันอย่างเงี้ยเป็นของมีราคาสูงด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ไม่รู้นะ กลายเป็นว่า House Harkonnen เนี่ยออกอุบาย แล้วก็ให้ House Atreides มาอยู่ที่ดูน ซึ่งมันมีค่ามากเลยนะ มันแปลกไหมการที่แบบคนไม่ถูกกันอ่ะ แล้วก็ให้มาอยู่ในดาวที่เป็นทรัพยากรเรียกว่าแบบแทบจะเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดใน universe อยู่แล้วนะ โดยที่ว่าไม่ถูกกันอ่ะ มันประหลาดนิดนึงแหละเออแล้วก็พูดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไหนก็พูดแล้วนะว่าเกี่ยวกับของที่มีค่าใช่ไหมอย่างแรกเป็น Solari นะครับ อย่างที่สองเป็น Spice นะครับ อย่างที่สามก็คือน้ำอ่าน้ำเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่มีค่ามาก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 ที่สุดในดาวดูนเลยนะครับ ดาวดูนหรือว่าอาราคริสเนี่ยเป็นดาวที่เป็นทะเลทรายอย่างที่บอกไปแล้วเนาะก็จะทำให้หาน้ำเนี่ยยากมากนะครับ ยากขนาดไหนเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังใน faction ของอ่าตัวเฟรเมนแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้สิ่งที่มีค่าเนี่ยพวกต่างๆนานาว่าจะเป็นสินค้า spice หรือว่า น้ำหรืออะไรเนี่ยก็จะถูกบริษัทบริษัทหนึ่งที่เรียกว่า CHOAM Company นะครับในการที่จะเป็นผู้ที่ผูกขาดการค้าขายอีกแล้ว เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดใน Known Universe เลยนะครับที่จะเป็นคนที่บอกว่าใครจะทำอะไรอย่างไรขายอะไรได้บ้างอย่างไร ก็เป็นกระเป๋าสตางค์นะครับของจักรพรรดิพาดิชานั่นเองในบอร์ดของ CHOAM Company ใน area นั้นนะตัวที่เป็นสามเหลี่ยมที่อยู่บริเวณมุมๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าจะเกี่ยวกับการ trade เนาะก็จะมีการที่จะเอา spice เนี่ยมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินเป็นอ่า solari อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะไปทำงานก็จะได้เงินเหมือนกัน ก็จะเกี่ยวกับการค้าการทำงานอะไรประมาณนี้เนาะพอพูดถึง Dune เป็นไปไม่ได้เลยฮะที่จะไม่พูดถึงเฟรเมนนะฮะเฟรเมนเนี่ยเป็นอ่า faction ในเกมนี้เป็นชนเผ่านะฮะอาศัยอยู่ใน Dune มานานมาก แล้วก็ปรับตัวนะครับให้เข้าอยู่กับสภาวะอากาศที่มันร้อนแล้วมีแต่ทรายนะครับน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในดาวอย่างที่บอกไปแล้ว เขาทำไงครับก็ประดิษฐ์นะครับชุดที่เรียกว่า Still Suit นะครับอยู่ใน action ของ Fremen ตรงนี้ นี่นะ Still Suit อ่าพอลงปุ๊บนะครับก็จะได้หนึ่งน้ำด้วยนะครับ กลัวแล้วก็จะมีเกี่ยวกับ military ตรงนี้นะฮะ ทำไมถึงมันเกี่ยวอย่างนั้น เพราะว่าเฟรแมนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นชนเผ่าที่มีความสามารถในการสู้รบที่เก่งมาก เก่งแบบเก่งสุดๆไปเลยนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะมาครองดาวดูนหรืออาราคริสเนี่ย สิ่งที่ควรจะทำอย่างแรกก็คือว่าผูกมิตรกับคุณเฟรเมนเข้าไว้นะ คุณชนเผ่าเฟรเมนเข้าไว้เพื่อให้เขาเนี่ยมาช่วยเรารบนั่นเองนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าในช่องของบอร์ดที่เราไปทำ action นะครับ ก็จะเกี่ยวกับการทหารเนาะ แล้วก็มีน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่หาน้ำเก่งมากเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้น้ำเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าเวลาเล่น action ไปที่เฟรแมนนะครับผม และชาวเฟรแมนนะครับก็ยังเชื่อด้วยอีกว่านะครับว่าหนอนทะเลทรายนะครับเนี่ยเป็นผู้ที่เขาเรียกว่า Maker เป็นผู้ที่ก่อเกิดสรรพสิ่งนะครับ เพราะว่าบอกเลยว่า spice ซึ่งเป็นแร่เป็นสารเป็นอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่มีค่าที่สุดในจักรวาลตอนนี้เนี่ยเกิดมาจากอึนะฮะของคุณน้องหนอนยักษ์นี่เองหนอนยักษ์ก็จะกลืนกินนู่นนั่นนี่ก็อึนะครับออกมาเป็น spice ก็จะทำให้พวกเฟรเมนนะครับจะเรียกตัวหนอนยักษ์เนี่ยว่า Maker นะครับก็จะมี phase phase หนึ่งใช่ไหมเวลาที่เราเคลียร์ของเสร็จแล้วเราจะจบตาเล่นนั้นนะครับก็จะมีการ Maker เกิดขึ้นก็คือจะมีวาง spice ถูกไหมฮะไว้ที่หนอนทะเลทรายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าไม่มีใครไปทำ action ไปเอาของตรงนั้นเนี่ยก็มาจากเรื่องตรงนี้แหละว่าตัวอึของหนอนทะเลทรายมันก็คือ spice นั่นเองนะครับก็เกิดการ Maker เกิดขึ้นเรื่อยๆถ้าไม่มีใครไปเก็บเกี่ยวไม่มีใครไปเก็บมันไม่ใครใช้มันก็มันก็จะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆก็น่าจะราวๆนี้นะเกี่ยวกับ Dune Imperium นะครับก็มาดูการ์ดซะหน่อยไหมเอออ่าเราดูไปแล้วนะครับกับทูฟาฮาวัตนะครับซึ่งเป็นอ่า Mentat ซึ่งเป็นผู้ช่วยของ House Atreides นะครับผม แล้วก็ Lady Jessica นะฮะตอนนี้นะครับตึง โฟกัสสิเป็นคุณแม่นะครับของคุณพอลอาร์เทดริสนะครับแต่จะสังเกตนะว่า เห็นไหมว่าเจสสิก้าเนี่ยเป็นเบเนเจสซิริตเห็นไหมฮะตรง tag House เนี่ยนะไม่ได้เป็นอาร์เทดริสหรือว่าไม่มี character เป็น House Atreides เพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นนักบวชแล้วก็เป็น lady นะเป็นคล้ายๆกับสนมอะไรเงี้ยของดยุคเฉยๆไม่ไม่ได้เป็นคุณเมียนะครับ เบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยนะประมาณนั้นแล้วก็คนต่อมาครับผม ชานิฮะชานิอ่าชานิแน่นอนครับเป็นคุณแฟนนะครับของพระเอกของเรานะครับไม่ spoil หรอกเพราะว่า หนังอ่ะมันบอกแต่ต้นเรื่องแล้วพระเอกมันฝันเห็นชานิตลอดเวลา อ่าอันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นแม่ใหญ่ครับของเบเนเจสซิริตนะครับนี่คุณการ์ดใบนี้ชอบชอบชอบ art มากสังเกตดีๆเนี่ยเขียนว่า Shifting Alliance ใช่ไหมก็คือว่าลดความสัมพันธ์กับอ่า Alliance อันนึงเพื่อแล้วก็จ่ายสอง spice ใช่ไหมครับเพื่อได้ความสัมพันธ์กับ Alliance อันอื่นอ่าเพราะคืออะไรฮะภาพนี้ที่ผมว่ามันแบบจึ้งมากเลย เพราะว่ารูปจับมือใช่ไหมแต่ว่าจะเห็นไหมว่ามีเข็มซึ่งมีพิษที่ออกมาจากมือของคนที่มีเสื้อสีขาวนะครับก็จับมือและมีเข็มพิษซ่อนอยู่มันเป็นสิ่งที่พูดถึงกลอุบายต่างๆอะไรเงี้ยครับในหนังสือจักรวาลของดูนะครับ โอเคครับการ์ดนี้ฮะ The Voice เนี่ยครับที่ผมบอกว่า Bene Gesserit เนี่ยจะมีความสามารถในการที่จะพูดโน้มน้าวคนนั้นคนนี้หรือว่าพูดปุ๊บแล้วคนที่ฟังเนี่ยถ้าไม่มีความสามารถในการต้านเนี่ยก็คือต้องทำตามไปเลย Bene Gesserit นะครับได้ส่งเขาเรียกว่า Missionaria Protectiva นะครับเข้ามาในดาวอาราคริสหรือว่าดูนนะครับเพื่อเผยแผ่ศาสนา ไว้ก่อนแล้วนะครับที่จะมีเรื่องต่างๆราวๆเกิดขึ้นก็เลยทำให้ Lady Jessica เนี่ยถูกช่วยเหลือแล้วก็มีชาวเฟรเมนนะฮะ ช่วยติดตามเป็นแม่บ้านเป็นคนนั้นคนนี้พอรู้ว่าเป็น Bene Gesserit ซึ่งอยู่ในนักบวชซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกับเนี่ย Missionaria Protectiva เนี่ยก็ให้ความเคารพนับถือแล้วก็ช่วยเหลือนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ตัวการ์ดอืมอ่าอีกนิดนึงฮะเราพูดถึง House Atreides ไปแล้วสองตัวเนาะคือ Duke Leto Atreides นะครับแล้วก็ เอ่อ Paul Atreides นะครับเราจะไม่พูดถึง House นี้เป็นไปไม่ได้เลยฮะเพราะว่ามีพระเอกแล้วก็ต้องมีตัวโกงนะฮะ House นี้ที่ชื่อว่า House Harkonnen ครับนี่ครับมารอนวลาดิเมียร์ Harkonnen นะครับก็เป็นตัว โกงสุดๆเลยของจักรวาลดูนนะครับ นี่นี่เราชอบตัวตัว passive ของเขานะชื่อว่า Master Stroke นะครับคือตอนเริ่มเกมนะครับเขาก็จะได้เลือกสอง faction ไว้นะครับแล้วก็ถึงที่ phase conflict นะครับ เราเนี่ย deploy กำลังทหารสี่ตัวขึ้นไปครับไปในบริเวณสนามรบหรือว่า conflict ได้เนี่ยก็จะให้เราเปิดนะครับตัวที่เราเลือกไว้ตอนต้นเกมที่ว่านะครับแล้วก็ทำให้เราเพิ่ม influence นะครับในเผ่านั้นก็เหมือนแบบพูดง่ายใช้กำลังทหาร ในการทูตเหรอ ได้ไหม <laughs> เป็นกำลังทหารแล้วก็บอกว่าฉันมีกำลังทหารนะ ถ้าเธอไม่ถ้าเธอกลัวเธอก็มาเป็นพันธมิตรกับฉันเถอะ Alliance Influence ก็เลยขึ้นครับง่ายง่ายมากครับมีทหารนี่ง่ายเนาะ โอเคครับอีกคนนึงฮะอันนี้ฮะ ตึงตึง ชื่อเล่นว่า The Beast นะครับก็เป็นหลานนะครับของบารอนวลาดิเมียร์ฮาคอนเนนนะครับก็ง่ายๆเลยฮะคือสตาร์ทเกมเนี่ยมี resource ประกอบเพราะว่าเป็นหลานเนี่ยฮะลุงรวยก็ตามนั้นมี spice หนึ่งเงินหนึ่งว่ากันไป นะครับแต่ว่ามันจะมีตรงแหวนนี่แหละแหวนบอกว่ารับกำลังทหารหนึ่งตัวนะครับหรือว่ากรณีที่สองคือสองตัวนะครับถ้ามี faction เป็นพันธมิตรแล้วเนี่ยจะรับสองตัวเลยเหมือนว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เกี่ยวกับการทหารอะไรเงี้ยใน character นะก็ ก็จะดึงคนจากที่นั่นที่นี่มาเป็นกำลังทหารได้เขาเป็นคนที่มีกำลังทหารเยอะมากนะครับในนิยายประมาณนั้นก็น่าจะประมาณนี้นะครับกับบอร์ดเกมที่ชื่อว่า Dune Imperium นะครับในช่วงของหมีขั้วโลกออกทะเลนะครับก็จะมาพูดคุยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับบอร์ดเกมนะครับอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยอินกับการเล่นบอร์ดเกมมากขึ้นก็ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าผมพูดอะไรผิดไปเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนที่แบบเป็นมานานแล้วนะก็เพิ่งจะศึกษาแหละแล้วก็ชื่นชอบว่ามันสนุกดีนิยายก็สนุกหนังก็โอเคสนุกดีฮะก็เลยชื่นชอบอยากจะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะถ้าผิดพลาดยังไงก็บอกกันได้ผมจะได้แก้ไขให้นะครับหรือว่าถ้าสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ inbox กันเข้ามาได้หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ Dune Imperium ครับขอบคุณครับ